ความคิดเห็นของชาว K-POP กับ Dance Performance We Rock Lisa กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะพากันไปดูความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปของน้องลิซ่า We Rock ละกันนะครับผม ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะฮะความเห็นที่1นะครับได้ตอบกลับว่า แค่ดูก็เหนื่อยแทนลิซ่าเลยท่าเต้นยากระดับ 90 ที่ลิซ่าเคยพูดไว้ไม่เกินจริง ถ้าเต้นยากแค่ไหนแต่ลิซ่าก็ไม่แผ่วเลยสักนิดลิซ่า rock the world ความคิดเห็นที่2นะครับ งานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน เต้นสวยเต้นชัดมากๆ มาตรฐานดีไม่มีตก มีแต่เจ๋งขึ้นเรื่อยๆ ความคิดเห็นที่3นะครับผม เพลงยาวมากท่าก็เปลี่ยนไปมาเยอะมาก ถึงว่าเต้นเสร็จลงไปกองที่พื้นเลย น้องลิสเต้นได้แข็งแรงและพลิ้วไหว ดุจจอมยุทธไร้พ่ายไล่ลำเพลงดาบและวิชาตัวเบา ชักจะเพ้อเจ้อฮ่าแอบไปดูของเด็กฝึกมาด้วย งานดีหลายคนนะ แวะไปดูเฉยๆฮ่าสายแข็งไม่โดนตกง่ายๆหรอก ดูไปดูมาแอบสงสัย แวะไปดูของเก่าปีที่แล้ว เด็กฝึกตรงกลางนอนมาเลย ข้างๆอย่างน้อยอีกหนึ่งคนที่ได้เด ส่วนใหญ่ก็ที่กล้องจับ แต่ที่กล้องไม่จับเลยได้เดก็มีนะ คนที่เก่งน่าจะได้เดแต่ไม่ได้ น่าเสียดายก็หลายคนนะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ดูของเด็กฝึกรวมๆส่วนมากจะง้องแง้งกว่านี้อีกนะ ไม่ฉึบฉับฉึบฉับเหมือนของ mentor มีเฉพาะบางคนส่วนน้อยที่เต้น feel นี้ อาจเพราะเป็นการแสดงจริง และมีออกเสียงร้องด้วย ความเห็นต่อไปนะครับผม ล็อกแขนจนปวดแขนแทน แล้วล็อกเป๊ะตามสไตล์ลิซ่าอะแล้วยิ่งเก่งมากไปอีกคือล็อกแล้วไม่ได้ดูแข็งทื่อ แต่ยังดูมีความพลิ้วมีความสวยงามอยู่ในลายเต้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเด้อซึ่งลิซ่าทำให้ดูง่ายมากเหมือนเคย แล้วท่าต่อเนื่องมากๆ ไม่ได้ต่อเนื่องแบบไหลไม่หยุด แต่อันนี้มันแบบยังไงล่ะ คือท่าต้องต่อเนื่อง ถ้าสะดุดคือตลกและโป๊ทันที เพราะท่ามันเป็นแนวล็อกแขนล็อกขา ไม่ใช่แค่แขนขาตัวก็ต้องล็อกให้สวยด้วย ไม่ใช่ปล่อยให้ย้วย ซึ่งลิซ่าเก็บรายละเอียดได้หมดแบบไม่แปลกใจ อีกด้านความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม ลิซ่าเต้นแข็งแรงและเร็วมากทำให้คิดว่าทำไมเพลงมันฟังดูเร็วแบบนี้นะ แต่พอไปเปิดเทียบกับเวอร์ชั่นเด็กฝึกก็จังหวะเดียวกันนี่นะ แต่ลิซ่าเต้นได้แรงเต็ม 100% เลย นี่ว่าของหลัวอีโจ center เพลงยังเต้นไม่เท่าลิซ่า คือดูของอีโจ นี่ว่าของหลัวอีโจ center เพลงยังเต้นไม่เท่าลิซ่า คือดูของอีโจรู้สึกเต้นนุ่มนวลกว่า ความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม We Rock เพิ่งดูจบไป 3 รอบ เกิดคำถามเลยว่าลิซ่าเต้นได้ยังไง ความยาวเกือบ 4 นาที ระบบหายใจต้องดี ท่าต้องแข็งแรง เก่งกล้ามเนื้อ ต้องเร็ว การล็อกท่าเต้น ควบคุมแม้กระทั่งนิ้วมือ ขอปรบมือดังๆให้กับลิซ่าเลย เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ขอชื่นชม จะติดตามดูผลงานไปอีกเรื่อยๆนะครับ อีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม คนคิดท่าคือใคร ทำไมโหดแท้ ฮ่าท่อนฮุกท่าแบบไม่ซ้ำเลย เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทั้งที่เพลงร้องท่อนซ้ำบ่อย เต้นตายครับ ถ้าร้องด้วยคงต้อง drop ท่าลง ไม่งั้นหอบโชว์ คิดท่าไม่สนเด็กฝึกเลยลูกพี่ ส่วน mentor ก็สมศักดิ์ศรีครับ feel เต็ม ท่าเต็ม อีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม อีกหนึ่งผลงานที่แสดงให้เห็นว่าน้องเต้นท่าเต้นผู้ชายแล้วจะเป็นยังไง ท่าเต้นนี้คิดไว้ให้คนหรือ robot เต้นเนี่ย ตอนแสดงร้องสดคือไม่มีทาง จีนน่าจะคิดท่าเต้น หรือใส่ท่าเท่ๆมากกว่านี้ ท่าที่เป็น iconic ด้วย แบบเห็นช็อตนี้แล้วว้าว จดจำได้ ความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม แดนเซอร์ชายเองก็ดูท่าทางจะเหนื่อยจัดเหมือนกัน แล้วน้องเป็นผู้หญิงเอวบางๆ ร่างน้อยๆ กับน้ำหนักตัวนิดเดียว แถมการเต้นต้องใช้แรงค่อนข้างมาก น้องเต้นจนเพลงจบแบบไม่แผ่วเลย ยอมรับจริงๆ ดีใจที่ลิซ่ารับเป็น mentor ซีซั่นผู้ชายทำให้ได้เห็นการเต้นลายผู้ชายจากลิซ่า น้องทำให้เราว้าวมาก ลายเต้นแข็งแรงมากๆ เป็นสิ่งที่ถ้าเป็นงานวง คงจะไม่ได้เห็นแนวนี้ เก่งสมศักดิ์ศรี dance mentor จริงๆ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ เรื่องความ fierce ของน้องเราไม่กังขา แต่สุดยอดของความอึดนี่เราขอคารวะ นอนดูแล้วยังหอบตาม choreograph มันหนักแน่นและต่อเนื่อง แล้วใช้แทบทุกส่วนของร่างกาย เหมือนขยับไปอีกระดับเมื่อเทียบกับ Yes OK แดนเซอร์ชายด้านหลังหลังๆเริ่มหอบกันแล้ว แต่อีหนูยังฟาด inner ไม่หยุดเก่งมาก หวังว่าน้องจะมีเวลาพักผ่อนเยอะๆ เห็นแล้วภูมิใจอดห่วงไม่ได้จริงๆ อีกด้านความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ถ้าเต้นโหดและยากมากเหนื่อยแทน นี่แหละถึงบอกว่าเต้นให้เด็กมันดูจริงๆ และเป็นเหล่าเด็กผู้ชายด้วย แต่ความเท่ความ cool ของลิซ่าไม่แพ้แดนเซอร์ผู้ชายข้างหลังเลย อึดทนเหมือนวีโวสินะ สวยเป๊ะ ที่สำคัญคือแข็งแรงมากๆลิสุดยอด แต่คนคิดท่าเหมือนออกท่าเต้นเยอะ แต่ท่าไม่ impact แบบเป็นไม้ตายให้จดจำเท่าไหร่ ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับ เต้นตอนร่างกายไม่ได้พักผ่อน เลยดูแข็งแรงน้อยลง แต่พอดูคลิปที่น้องลงไปนอน เข้าใจเลยทำไม ดูพลังตก ปกติน้องเต้นได้แน่นกว่านี้ ดูหน้าออกเลยว่าเหนื่อย ถึงจะไม่แสดงออกว่าเหนื่อย แต่การแสดงสีหน้าดู drop ลงเลยแปลกใจ สรุปคือทำงานไม่ได้พักเลย คนหรือ supergirl อีกความเห็นต่อไปนะครับผม มีเด็กฝึกแค่ไม่กี่คนที่เต้นเก็บหมดแบบลิซ่าน้อยมากๆ แถมยังเต้นช่วงงานหนักแบบไม่ได้พักผ่อนเลย ลองคิดว่าถ้าได้พักผ่อนบ้างจะเต้นได้ขนาดไหน พอนี่ดูเบื้องหลังเต้นเสร็จลิสลงไปนอนกับพื้นเลย ไม่เคยเห็นตาลิสเหนื่อยขนาดนี้มาก่อน แต่เอาจริงๆ ถ้ามันโหดร้ายแหละ ขนาดแดนเซอร์ผู้ชายข้างหลังยังลงไปนอนกับพื้นเลย คนข้างๆลิสถึงกับตะโกนน่ะ <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ